เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ภูเก็ตนะคะ พร้อมไหมคะ
เอาค่ะ
ไปกันเลย มิลินแฟมิลี
มิลินแฟมิลี่
่ มาตอนนี้เราเช็คอินนะคะ วันนี้เราเดินทางโดยไทยไลออนแอร์นะ เดี๋ยวเราจะไปภูเก็ตกัน มิลินมีหน้าที่ลากกระเป๋านะคะ ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไป
ถ้ามันจะล้อไปสิ
หาอะไรกินกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
กินเนี่ยเททิ้งเลยอ่ะ
เราจะกินอะไรกันดีนะ
ต่อ แต่หน้ารถ
มาเรามาที่ร้านแรกเลยนะคะ คุณจี๊ดยอดผักนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านดังของตัวเมืองภูเก็ตเลยนะ เป็นราดหน้าเนาะผัดซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรา เข้าไปกินกันเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาอาหารมันจะเป็นยังไงเนาะ นี่เรามาดูมิลินก่อน บนโต๊ะเขาจะมีขนมถ้วยใช่ปะแบบนี้ นี่ในมิลินมิลินกินอะไรอยู่คะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ขนมถ้วย
ขนมถ้วยไหนกินกิน กินโชว์เพื่อนๆหน่อยเร็ว
เดี๋ยวต่อ
อืม อร่อยไหม เยี่ยมไหม อร่อยปะเนี่ย นี่มาแล้วนะคะ ราดหน้าของเรา ส่วนนี่ก็เป็น
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วโอ้โห
ที่ขายต่อแปดสิบ กินด้วยกันได้
นี่ดูราดหน้านะคะ อันนี้เป็นราดหน้ารวมมิตรเนาะ นี่ก็จะมีชิ้นปลาเห็นปะ กุ้งปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ น่ากินมาก ไหนดูผัดซีอิ๊วของป๊าป๊า
นี่ปลาหมึก กุ้งและนี่เป็นปลาชุบแป้ง
อันนี้เป็นผัดซีอิ๊วรวมมิตรเหมือนกันนะคะ
ใช่รวมมิตรอันนี้ปลาชุบแป้งทอดเด็ดมากเด็ดมากๆอันนี้หมู
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิม เดี๋ยวเรามาชิมอ่ะป๊าชิมผัดซีอิ๊ว
อ่า
ว่าแบบเป็นยังไงรสชาติ แบบยังไม่ปรุงนะ
อย่างหอม โห
ร้อน
หอมมาก เอาเรื่อง หอมหอม กลืนเลยไม่ต้องเคี้ยวเคี้ยวไม่ได้ร้อน คือรสชาติกลางๆปรุงไปทางไหนก็อร่อยแล้วแต่คนชอบเลย อร่อยอร่อย
เส้นเป็นยังไงคุยไหม
เส้นนุ่มนุ่ม
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้เคี้ยว
เคี้ยวไม่ได้น้ำตาไหลเลยเนี่ย ร้อน
แต่ดูแบบเขาใช้ของสดนะ
ใช่สดมากเลยกุ้งนี้ต้องเอาส้อมกดไว้อะไม่งั้นเดี๋ยวก็โดด
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูราดหน้ากันบ้างนะ อันนี้เป็นราดหน้านะ เดี๋ยวแม่จะชิมให้ดูว่ามัน
ราดหน้ารวมมิตร เส้นใหญ่เหมือนกัน
ชิมกุ้งเลยได้ปะ
ควรจะชิมเส้นเซเก็บกุ้งมาให้
นี่แล้วขอชิมก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะ
ลูก
แต่คือหอมมาก
ใช่
อืม
เป็นไง อร่อยทุกร้านอ่ะคนเนี้ย กินอะไรก็อร่อย
เอาจริงไม่ต้องปรุงเลยก็ได้นะ
จริงเหรอ
จริง
กลมกล่อมแล้ว
มันกลมกล่อมแล้ว แต่ถ้าใครแบบอยากเติมพริกหน่อยก็ได้
อืม อ
อร่อืย
มอร่อยนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
เออ เยี่ยมไหมคะ อร่อยเลยใช่ไหมโอ้โอเค
อันนี้หลังปรุง ชอบเปรี้ยวชอบเผ็ด
จานหนึ่งไม่แพงเนาะ
ใช่อันนี้รวมรวมมิตรก็เป็นทะเลเป็นหมูเป็นปลาก็เจ็ดสิบบาท
ร้าน อืม
ใช่แต่ปริมาณผมว่าชามชามเดียวอยู่เลย อยู่เลยแต่สั่งมาสองชาม
อยู่
ประเด็นคือ หลับสบาย
อ่าเราเดินมาร้านที่สองกันนะคะ ที่ไหนไปได้เลยคือตู้กับข้าวนะคะ นี่ ร้านดังอีกร้านนะคะ ของภูเก็ตนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไป ดูกันข้างในนะ ตอนนี้เรามาต่อกันที่ร้านที่สองนะคะ นี่ เป็นที่ไหนได้เลยร้านตู้กับข้าวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูคร่าว
คู่เมืองคู่เมืองภูเก็ตเลยร้านนี้
ใช่เดี๋ยวเรามาดูเมนูคร่าวๆนะว่ามีอะไรบ้าง นะคะ ราคาก็แบบ
อันนี้เมนู
เออละเรียกราคาก็กลางๆเนาะ
แกงปูใบชะพูนี่มาต้องสั่งครับหมูฮ้อง
ใช่เมื่อกี้ที่แม่สั่งก็คือจะเป็นแกงปูเนาะที่ต้องมาแล้วก็หมูฮ้อง
เออหมูฮ้องหมูฮ้อง
หมูฮ้องนี่นะคะที่เราจะต้องสั่งเนาะ
ใช่ครับอันนี้ดูราคาหมูฮ้องนะครับมันก็จะ นี่ครับ
แต่ที่แม่แบบอยากกินเลยก็คือนี่ใบเหลียงผัดไข่
อร่อยอร่อยชัวร์ ใบเหนียงผัดไข่อร่อยอร่อยทุกอย่างครับร้านนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ
ใช่ นี่โตเป็นสาว
นี่อาหารเริ่มมาแล้วนะคะ สั่งไปแป๊บเดียวเอง อันนี้เป็นยำผักกูดเนาะกุ้งสดนะคะ อันนี้เป็นใบเหลียงผัดไข่ของโปรดแม่ <coughs> อันนี้นะ แล้วก็หมูฮ้อง อันนี้ของโปรดปลานะคะ อันนี้อะไรนะ อันนี้ต้มยำ
ชมใบชะมวง
ใบชะมวงค่ะ เป็นขาหมูเออเป็นขาหมูใช่ไหมใบชะมวง
ขาหมูใบชะมวงอ่า
เออ แล้วก็อันนี้ไฮไลท์ของเราเลย แกงปูใบชะพูนะคะ
ใบชะพู
คือมาที่เนี่ยจะต้องสั่งเลย เมนูนี้นะ
อาหารที่นี่ไม่เกินห้านาทีนะที่สั่งไม่ไม่ไม่เกินห้านาที
ประมาณห้านาทีเองอะเขาทำ
สี่นาทีสี่สิบเจ็ดวิ
โอ้น่าจะเวลาเลย
อ๋อเปล่าหยอกหยอก
<laughs> นี่ป๊าป๊าลองอะไรอ่ะ อันนี้เป็นผักกูดยำผักกูดกุ้งสดใช่ไหม
อ่ายำยำผักกูดใช่กุ้งสด
ไปดูซิเป็นยังไง
นี้ คำเดียวไปเลย
เอาคำเดียวเลยนะ
ปกติไม่ค่อยกินผักนะอะไรเขียวๆไม่ค่อยเอาไม่ไม่ชอบสีเขียว
อ่ะลองกินคำแรกเป็นไงมั่ง
อันนี้คำแรก โอ้โห
<laughs> อันนี้คืออะไร
อร่อยเลย
เลย
อืม
น้ำยำเป็นไง
ผักกูดมันกรอบ
ใช่
กรอบ
เมื่อกี้กินกินแล้วก็อร่อยมากเลย
กรอบเหมือนเห็ดหูหนูขาวประมาณนั้นเลย กุ้งกุ้งก็
สดเนาะ
สดสดอยู่แล้วมาตรฐานแต่แบบ น้ำยำแบบกลิ่นมะนาวมาเลยแต่ไม่เปรี้ยวนะแต่หอมมะนาวมาก
ออกหวานไหมคะ
กลมกล่อม ขอแค่หวาน อร่อยทุกอย่าง
<laughs> แต่เขาจะออกหวานนิดนึงนะ แต่ก็คือถูกใจเรานะ
The best The best เต็มสิบไม่หักเลยร้านนี้
<laughs> ตับใบเหลียงมันได้ได้แต่ไข่อ่ะ
เออ
ใช้ช้อนยี่ห้ออะไร
อันนี้เป็นไข่ผัดใบเหนียงหรือใบเหนียงผัดไข่
ใบเหนียง
ใบเหนียง
ใบเหลียง เหลียงเหลียง
ใบเหลียง
อืม
ไงครับดูนี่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 
เป็นเมนูโปรดมากเลยอ่ะ
อือหือ เป็นไง
อร่อย
อร่อยทุกร้าน
อร่อยจริง
อืม
มันทำให้หนึ่งแบบรสชาติแบบเด็กๆอ่ะ รสชาติวัยเด็กอ่ะอืม
รสชาติเด็กๆอืม
รสมือแม่รสมือแม่
อือหืออะไรจะขนาดนั้น
เหมือนรสชาติแบบ แม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อร่อยอร่อย
ตบด้วยข้าวหนึ่งคำ
คำเดียวพอ
คำเดียวพอ
เดี๋ยวลองนี่ไหม
อันนี้หมูฮอง
อ๋อ
อ่าหมูฮ้อง
เราจะต้องมีมันด้วย
มันอร่อยที่มันมันเนี่ยแหละครับ
ใช่ ไม่เป็นไรตัดเลย อันนี้อาจจะต้องกินกับข้าวนิดนึงเพราะว่า
ใช่ อันนี้หมูว้อง
ดูมันจะแบบว่าเข้มข้น
นี่ครับ ความจริงกินเปล่าๆก็ได้นะเมื่อกี้พี่ก็กินเปล่าๆใช่
หรอ ไม่ไม่เค็มใช่ป่ะ
แต่กินข้าวตามไปอ่ะ เป็นไงครับละลายหายไปในปาก
อืม อืม
เพราะหมูตกอยู่ในจานครับ
แต่ว่าเหมือนกลิ่นเครื่องเทศมันจะแรงนิดนึง
ใช่
ถ้าคนไม่ชอบเครื่องเทศก็อาจจะไม่ชอบ
อืมแต่คุณชอบไหม
ชอบ
ชอบนะอร่อยไหม
อร่อย
เหมือนเดิมครับอร่อยทุกร้าน
อันนี้แกงเนี่ยไม่เคยกินอ่ะ
อันนี้ อันนี้แกงหมูใบชะมวง
ขอชิมหน่อยนะ
ใช่
ขอชิมน้ำก่อนนะว่าเป็นยังไงนะ
ใบชะมวงเห็นเขาบอกว่าจะรสชาติเปรี้ยวๆเนาะใช้แทนมะขามแทนมะนาว
เดี๋ยวชิมก่อนนะว่ารสชาติเป็นไงนะ
อันนี้ชิมรสชาติก่อนน้ำซุปก่อนซวบเข้าไป เหมือนเดิมครับอร่อย
อันนี้อันนี้ไม่ชิน
เอาไม่ชินไม่ชิน
อืมไม่ชินแต่ว่ามันก็แบบเปรี้ยวๆเหมือนเปรี้ยวจากใบชะมวงใช่ไหม
ตัวพิษ
แต่เราไม่ชินแต่ว่ากินได้ได้
อืม กินได้นะอืม
กินแล้วมันก็แบบมันนี่ดี
อ๋อ อันนี้ไฮไลท์เลยครับ แกงปูใบชะมวงแฮ่ แกงปูใบชะพู
อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะก็คือแกงปูใบชะพลูแล้วก็
ดูเนื้อปู
หมี่หุ้น ก็คือผัดหมี่แหละ
นี่เนื้อปูนะครับลองลองเทียบกับ เทียบกับ
ปูเข้ามาเป็นก้อนเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวแม่ชิมให้ดู ไม่ชิมอ่ะกินให้ดู
damage หนักมากครับอันนี้กินมาสามสี่ครั้งก็รสชาติเหมือนเดิม
แต่นี่ต้องชิมกันนะว่าเหมือนเดิมป่ะ
ใช่ อือหืออร่อยเหมือนเดิมนะดูหน้าก็รู้ครับไม่ต้องพูดเลยนะ
อร่อย
อือหือ
แล้วปูเขาแบบ
เป็นไง
มันเป็นก้อนเลยอ่ะ
มันสดปะเหมือนตายในหม้อเลยประมาณนั้นเหมือนเหมือนคานมาตายในหม้อเลย
ใช่ ใช่
สดสดจัดเลย
ไม่เหม็นไม่ไม่แบบโอเคเลยอ่ะ
พีชีพในหม้อไปแล้ว
แล้วมันก็จะออกแบบหวานหวาน
อ๋อหวานหวานกินกับเส้นหมี่นะครับ
อร่อย
ใช่ แกงปูใบชะพูแต่ไม่มีใบชะพูกินเลยนะครับตอนกินมีแต่เนื้อปูกับหมี่
ตอนตักไม่เจอหรอกเจอแบบ
โอ้โหตอนตักไม่เจอไม่น่าเชื่อครับ อันนี้จะหาว่าโฆษณานะครับนี่ เนื้อปูเป็นก้อน เป็นก้อนเลย เยอะมากครับ
อันนี้เป็นโอเอ๋วนะคะ แล้วก็มีขนมปิดท้ายนะ อันนี้จะเป็นเลมอนกับลิ้นจี่ อะไรนะ อ่า อันนี้มันเป็นน้ำราดเหมือนเหมือนเป็นเลมอนเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่หอมเลมอนมากๆเลย โอ
อ๋อ้
ส่วนอันนู้น
วันนี้มา
Original
อันนี้จะเป็น signature
ใช่ อันนี้เป็นอัน signature เป็น original
อ๋อจะเป็นโอเอ๋วถั่วแดงแล้วก็กล้วยนะคะ
ราดด้วยน้ำ
น้ำแดง
โยเบา
อู้ <laughs> เบาจ้า
อืม
หวานเดี๋ยวเติม
อืมเบาหวานขึ้นแน่เลยนะ
พี่น่ากินมากเลยอ่ะ
เออ อันนี้ original ส่วนอันเนี้ยเป็นเอ่ออะไรนะลิ้นจี่กับมะนาว
ใช่ใช่ใช่
modern modern
อ่า modern ใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปกินร้านไหนกันต่อเราไปติดตามนะ
ได้เลยครับ
เราดูว่ามันจะมีร้านอะไร น่าแวะบ้างนะคะ มันก็สองข้างทางก็จะเป็นแบบ ร้าน ร้านอาหาร ข้างทาง อุ๊ยเสื้อมัดย้อมน่ารักจัง น่ารักเนาะ เออ
ไปครับไปดูห้องกัน อันนี้หนึ่งศูนย์สอง
มาเล
มาเล
ย มาดูห้องกันมาค่ะ
ย นี่นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูโซนด้านนี้ก่อนดีกว่า ด้านขวามือของห้องนี่ จะเป็นเหมือนเป็นอ่างอ่างล้างหน้าเนาะกระจก
ใช่ครับ
เอออ่างล้างมือใช่ไหม
อ่า
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบข้างหลังเตียงก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะ
โต๊ะทำงาน อันนู้นเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ
แล้วฝั่งนี้ ใช่ใช่แต่เขาเป็นแบบเป็นม่าน
ใช่
แล้วก็มีรองเท้ามีไดร์เป่าผมให้อะไรอย่างเงี้ย
ไหน
ใช
อ๋อมีผ้าเช็ดตัวมีไดร์เป่าผมมีรองเท้า
่ ใช่
ครบครันนะครับ
แม่จองมาเป็นห้อง Junior Suite Garden นะ
ใช่
นี่แล้วฝั่งซ้ายมือเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
ห้องอาบน้ำ เป็น rain shower แล้วก็ฝักบัวแล้วก็แต่ละ
เป็น ใช่ ธรรมดาเลย
ใช่ครับแล้วก็สุขภัณฑ์ปกติมาตรฐานทั่วไปนะครับห้องน้ำกว้างขวางอยู่เหมือนกัน
นี่แต่ว่าพอเราเดินเข้าไปข้างในห้อง
แทมทะเดม
เดิน
ความพิเศษของห้องนี้ก็คือ อ่าง อาบน้ำอยู่ด้านนอกนะครับ
ใช
ใช่
่
เป็นความพิเศษทำทำแทม
อ่าเป็นแบบ
เป็นไง
มีการ์เด้น
ใช่ โต๊ะนั่งเล็กๆตรงระเบียงสนามหญ้าเป็นเล็กๆหย่อมๆหน่อยนะครับ ก็ ลูกเล่นทั้งวันทั้งคืนไปเลยทีเดียวเชียวตรงนี้
พอเข้าห้องมามันก็จะเป็นมุม
ด้านนี้ ใช่
นั่งเล่นแล้วก็
นี่เดินเข้าห้องก่อนนะครับแดดร้อน
เป็นทีวี
อันนี้ก็จะเป็น ห้องรับแขกแล้วกันเนาะ ทีวี
ทีวี
โซฟาซึ่งก็น่าจะเป็นที่นอนของป๊าป๊าในคืนนี้ เหมือนเดิม
นี่แล้วก็ ฝั่งนี้เป็นเตียง
ที่นอน ใช่ครับ
เขาแต่งแบบน่ารักมากเลยเนาะแล้วแม่จองมาใช้ติดเราเที่ยวด้วยกันน่ะมันเหลือคืนนึงแค่พัน
ใช่
พันนิดๆอ่ะ
ใช่
พันพัน
ไม่เกินพันสองแล้วกันเนาะประมาณนั้น
เออประมาณนั้นพันสองไม่เกินพันห้า
ไม่ไม่รวมอาหารเช้านะ
เออ
ใช่อาหารเช้าต่างหาก
ใช่ใช่ คืออย่างหนึ่งที่เราเลือกที่นี่เพราะว่าเขาอยู่ในตัวเมือง
ใช่ใกล้ของกิน
จุดประสงค์ที่เรามานี่คือตะเวนกินเนาะ
ใช
เราอยากกินใน่เมืองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเราเราก็เห็นว่าที่เนี่ยเขาอยู่อยู่ตรงใจกลางเมืองใช่ไหมมันก็สะดวกเวลาเราจะไปกินร้านนู้นร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ถือว่าทำเลเยี่ยม
เยี่ยมมาก
นี่นะคะ คุณพ่อคุณลูกพอมาถึงก็คือ เปลี่ยนชุดลงน้ำกันเลยจ้า น้ำเย็นไหมลูก
ไม่ต้องกลัวลูกป้าพัดใบไม้ลงก่อน
น้ำเย็นไหมคะ สระว่ายน้ำนี่คือสระใหญ่แบบ กว้างมากเลยนะ แล้วก็จะมี
อันนี้ให้หนูหน่อยคือ
สระเด็กตรงนี้นะคะ มินิเขาจะเล่นสระเด็กตรงนี้ จะให้ถอดเหรอลูก มันร้อนไหมอะตรงเนี้ย
ไม่อ่ะไม่รู้
หนูจะดำน้ำเหรอคะ
อ่ะฮะ มันก็ลอยอะดิมันดำไม่ได้
อ๋อเอามาเนี่ยแม่ถอดให้ จริงๆนะ
นี่โกเบน
อันนี้เรารออาหารนะคะ
อ๋อไม่ครับ
ดูสีหน้าคนเพิ่งตื่นมานะคะ
กลายเป็นแยกนี้แบบ
<laughs> อารมณ์บ่จอยนะคะ
เป็นร้านอาหารทุกมุมเลย
เดี๋ยวพออาหารมาน่าจะดีขึ้น
เมื่อก่อนมาคนยืนรอตรงเนี้ยแบบ
<laughs>
รอบร้านอ่ะ
นี่อาหารมาแล้วนะคะ มาดูข้าวต้มแห้งกันนะ อันนี้
ลืมลืมไปว่าต้องสั่งข้าวต้มแห้ง
นี่ มีหมูกรอบมีตับเสี่ยงจี้หมูสับกระเพาะ
ได้ได้ได้
แล้วก็กระเทียมเจียวครับ รสชาติเหมือนเดิมไหมโอ้ดูหน้าก็รู้ครับโอ้โห
แต่ถ้าเราแบบ อยากจะแบบคลุกคลิกหน่อยอย่างเงี้ย เราก็แบบ
นี่น้ำซุปเขามีน้ำซุปแยกมาให้นะครับ
ใช่เราก็แบบใส่
นี่เลยซุปเข้าไป
ดี
อันอันนี้คุณแม่จะมากินแบบปรุง ปรุงให้ดู
จริงๆใส่พริกอย่างเดียวก็โอเคแล้วนะให้มันแบบว่า
คุณแม่เขาเขากินเผ็ด โอ้โห ใส่พริกผัดไปครึ่งช้อนนี่ก็เตรียมตัวได้ครับ
มันเหมือนเป็นพริกเผาป่ะ
พริกผัดพริกผัด
พริกผัดเหรอ
ใช่
นี่ ดูกระเพาะสิ
เฮ้ยรักเอาเอาอันนี้เฮ้ยภาพ
อร่อยว่ะ
นี
ภาพสวยนะที่ได้ถ่ายให้
่
นี่นะ
ตรงๆเต็มปากเต็มคำอีกแล้ว
มาภูเก็ตต้องมาร้านนี้นะ
ใช่มาภูเก็ตต้องมาร้านนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นเมนู สั่งมาทานเล่นเนาะ
มาก็ต้องสั่งนะ
หมูกรอบหนึ่งจาน
เดี๋ยวขอไก่น้ำจิ้มก่อน
อันนี้เป็นเมนูก่อนนะครับเมนู ทางร้าน ข้าวต้มแห้งซาลาเปีย ก็ ครับเสียงจะเจียวจ้าวนิดนึง อันนี้หมูกรอบ นี่นี่นี่
กรอบนะ
ต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วย
นี่ลองกินดูดิ
อือหือเหมือนเดิมครับ โอ้โหเสียงมายันนี่
อืม ไม่รู้เสียงหมูกรอบหรือเสียงฟันนะแตกอ่ะ
โอ้โหเรียบ
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะ
แล้วมันหนังมันจะแบบ แข็งๆนิดนึง
อื
ถ้าคนฟันไม่ดีก็อาจจะแบบ
ม
มีร้อง
อ๋อมีร้อง
จะอร่อยจะอร่อย
โอเคโอเคครับอร่อยครับ
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ
บ๊ายบาย กระเทียนกินกันไปห้าหกชาม
คนเขาก็เข้าตลอดเลยนะ
ยังโหดอ่ะ
ดูนายกกับนายซิวกินไม่พูดเลยแหละ
สั่งเพิ่มดิ โอ้โห
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ
กินแค่นั้นนี่แบบ
เดี๋ยวจะพาไปร้านไหนเดี๋ยวคอยติดตามนะ นี่ดูหน้าคนเพิ่งตื่นอารมณ์ไม่ดี
เอาเปล่า แห้งนะ
นี่ต่อจากร้านโกเบนนะคะ ตรงข้ามโกเบนเลยเป็นร้านไอศครีม homemade นะคะ น่าจะทำให้พี่มิลิน happy ขึ้นนะคะ
รอแป๊บนึงนะลูก
อารมณ์นี้ยังได้กินไอติมอ่ะ <laughs> ไหนดูซิว่าได้ไอติมแล้วเขาจะเปลี่ยนไหม อารมณ์จะเปลี่ยนไหม นี่เรามาเดินยามค่ำคืนบ้างนะคะ เราจะมาร้านนี้กันฮอเฮดภูเก็ต มา feel แบบตอนกลางคืนบ้าง เรามาต่อกันที่ร้านระยานะคะ นี่ บรรยากาศร้านนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันนะคะ ว่าจะน่ากินขนาดไหนนะ ไข่เจียว กุ้งกะปิสตอ ใบเหลียงนะคะ กุ้งชุบแป้งทอด น้ำพริกกุ้งเสียบ ต้มแซ่บปลากระพงแล้วก็ผัดผักบุ้งนะคะ เออถ่ายวิดีโอนะ นี่มิลินกินอะไรคะ
ไข่เจียว
ใบเหลียงผัดไข่
แล้วจะตักให้หนูทั้งหมดเลยไหม
<laughs> หิวข้าวมากนะคะ อือหือรสชาติเป็นไงคะ กุดไหม ไหนกินใบเหลียงกินใบเหลียงโชว์เพื่อนๆหน่อย กินใบเหลียงได้ใช่ไหมเนี่ย อืมไหนดูซิรสชาติเป็นยังไงใบเหลียง
อืมหนูเคยกินแล้วมันขม
ไหนลองกินดูซิลองกินดูแล้วบอกป๊าป๊าซิเป็นยังไง อือหือ เป็นไงคะ
ร้อน
ร้อน <laughs> อร่อยไหม อร่อย แต่ร้อน นี่กุ้งกะปิสตอนะคะ กินตอนนี้อยู่กับเราทั้งวันนะคะ
กลิ่น
แล้วใส่แมสด้วย อยู่กับเราทั้งวัน อันนี้กุ้งทอดมิริน request ใช่ไหมคะ ไหนมิริน โอ้จัดการไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย
เฮ้ยถึงกันไหมเนี่ย
ระวังร้อนนะคะ ขอใส่ซอสด้วย
ถึงนะ
ทำไมคะ ร้อน เข้าไหมคะ
ร้อน ร้อน
อ่ะค่อยๆเป่าค่อยๆเป่า เออ
มันคืออะไรอ่ะคืออะไรเปล่า
นี่นะคะ
โอ้ระวังนะนะ
เราได้เวลาเช็คเอาท์แล้ว เดี๋ยวเราขนของขึ้นรถ เรามี plan ที่จะไป เที่ยวพังงากันต่อนะคะ
ชี
ใช่ เราจะไปพังงากันต่อ ส่วนมิลินก็ กำลังขมุกขมัวกับ ดอกเข็ม ไหนมิลินโชว์สิกินกินน้ำหวานดอกเข็มทำไงอะ
มันทำไม่เป็น
ไหนดูสิ
ทำไม่เป็นนะมันไม่มีอะไรงอกออกมาเลย
ไหนบอกขอขอขออีกดอกหนึ่งขออีกดอกหนึ่งนะคะ ขอดึงอีกดอกหนึ่งนะคะ
เอลบี บี เอส นี่มัน ญี่ปุ่นหรือยุโรปอ่ะ
เอาขอบคุณค่ะ
เออ
ไหนดูสิ
ไม่ได้แล้ว
อ้าวเหรอ
โอ้เดี๋ยวแม่ทำให้ดู ไม่รู้เพื่อนๆเคยกันไหม นี่นะคะ
มันก็ได้
นี่
มันก็ได้
นี่นะคะพอเด็ดมามันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะอ่าแล้วทำยังไงคะ
เอามา เฮ้ยหนู
แล้วก็ลองดึงเส้นๆมันออกมา แล้วลองชิมสิคะว่า
เออ
รสชาติเขาเป็นยังไงคะ
เฮ้ยมันดึงออกไม่ได้
อ่า แล้วลองชิมสิคะ
เอายอด
เป็นไงคะ รสชาติเป็นไงคะ
เฮ้ยมันแข็ง
หวานหวานไหม อ๋อแต่พอแล้วค่ะ
มันแข็ง
เราดึงแค่อันเดียวพอค่ะ พอแล้วค่ะ
มันแข็ง
ไป
เมื่อวานเขาเพิ่งใส่ปุ๋ยไป หวานไหมลูก
ไปค่ะ เดี๋ยวล้อหมุนเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปพังงานกันต่อ เดี๋ยวลองติดตามคลิปกันต่อไปนะ
สวยเลย
บ๊ายบายก่อนแล้ว บ๊ายบาย